และเมนูนะครับที่จะมาทำวันนี้ก็คือ หมูกรอบนะครับ บอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรเก่าแก่ถึง100 กว่าปีนะทุกคน ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เหมือนจะมีปัญหานะครับทุกคน เหมือนแก๊สจะหมดนะฮะทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุคุง Channel อีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่นุคุงนะครับจะมาทำอะไรบางอย่างนะครับ ที่ตัวเองเนี่ยอยากทำมานานแล้วนะครับทุกคนซึ่งบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยทำตามใจตัวเองนะครับ เพราะช่วงนี้นะครับพี่นุคุงก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ทุกคน FC อาจจะคิดถึงนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาจัดนะครับให้หนึ่งคลิปหลังจากที่ช่วงนุคุงพาทำพาแดกเนี่ยห่างหายไปนานนะครับ จากช่องนุคุง Channel นะครับพี่นุคุงจะจัดให้เลยนะครับ และเมนูนะครับที่จะมาทำวันนี้ก็คือ หมูกรอบนะครับ บอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรเก่าแก่ถึง100 กว่าปีนะทุกคน ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยรอคลิปนี้มานานมากนะครับ คือตั้งตารอที่จะทำนะ แต่ยังไม่มีโอกาสทำสักทีหนึ่งนะครับ ได้แต่ดูคลิปคนอื่นนะครับ แล้วก็นั่งดูน้ำลายไหลนะครับ ทุกคน ซึ่งมันน่ากินมาก วันนี้เราจะทำแบบง่าย ๆนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่าเผื่อมีคนอื่นเอาไปทำตามนะครับ ทุกคน อย่ารอช้าอยู่ใหญ่ ไปดูกันดีกว่าทุกคนไป โอเคนะครับ นี่หลังจากที่ผมได้เตรียมหมูไว้แล้วนะครับ2ชิ้นใหญ่เลย ประมาณกิโลกว่านะครับ แล้วเราเนี่ยจะเอาหมูไปต้มก่อนนะครับ ต้มเสร็จแล้วก็เอามาบั้งนะครับ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ต้มหมูเลย ตอนนี้นะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยร้อนหรือยังนะครับ หรือว่าเดือดหรือยังนะครับ จะทดสอบด้วยการเอามือจุ่มดูนะครับ ทุกคน อุ่นๆ โอเคนะครับ น้ำเริ่มอุ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหมูของเรามาใส่น้องๆหนูๆนะครับ ต้องเตือนก่อนนะครับ อย่าทำตามหรือทำเลียนแบบของพี่นุคุงนะครับ เพราะพี่นุคุงเนี่ยมือเป็นเหล็กนะครับ ทุกคน ถ้าจุ่มไปอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ นี่เราก็ใส่หมูลงไปนะครับ ต้มหมูให้หมูสุกนะครับ คือจะรอให้เดือดก็กลัวนานไงเราก็ใส่ไปก่อนโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนที่หมูสุกแล้วนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะมาเปิดเอาหมูของเราออกมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห หมูได้สุกแล้วนะครับ แต่จริงๆอะสูตรมันมีเยอะมากเลยนะครับ มีทั้งหมูสุกและไม่สุก หรือว่าสุกแค่หนังนะครับ หรือว่าหนังไม่สุกหรือว่านั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเอาหมูออกมาใส่จานก่อนนะครับโอ้โหดูเนื้อดิทุกคนโอ้โหเราหั่นมากินกันเลยดีกว่า ถ้ามีน้ำจิ้มนี่แบบโหแซ่บแน่นอนโอ้ยกินเอา สวยเลยนะครับหนัง โหทุกคนควันกำลังออกเลยเฮ้ยหมู โหฉ่ำเลยนะครับต่อไปเราจะมา เขาเรียกว่าจิ้มหมูนะครับจิ้มหมูให้แบบว่าเป็นรูทุกคนตอนนี้เราก็ใช้ส้อมนะครับหรือว่าคนอื่นที่มีเหล็กแหลมหรือว่าเขาเรียกอะไรที่จิ้มหมูเราก็ใช้แทนได้นะครับแต่ที่บ้านของเราเนี่ยไม่มีนะครับเราก็ใช้ช้อนส้อมจิ้มมานะครับ สูตรนี้ต้องบอกเลยว่าเด็ดมากนะครับทุกคนเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับที่เก่าแก่ถึง1 ล้านปีนะครับสมัยไดโนเสาร์ทำหมูกินกันนะครับ มันจะเป็นรูๆเนี่ยเห็นปะ โอเคจับเยอะไม่ได้ร้อนมือ จิ้มให้มันทะลุไปเนื้อเลยนะครับทุกคนอย่าจิ้มผิดนะครับจิ้มผิดนี่หนังมือเลยนะครับ โอ้เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่ทำหมูกรอบเนี่ย ขั้นตอนต่อไปนี่สำคัญมากเลยนะครับเราต้องบั้งนะครับ บั้งเฉพาะหนังนะทุกคน นี่นะครับอย่าไปบั้งขาดเลยนะ ขาดแล้วมันจะไม่สวยนะทุกคน ขยับไปใกล้ๆก็ได้ไหมครับ นี่ เนื้อสวยเลยนะครับทุกคน นี่โอ้โหบั้งสวย ขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคน เราจะมาทำการหมัก มันมีสูตรเยอะนะถ้าใช้เกลือแล้วไม่อร่อยอ่ะพี่นุคุงก็จะเปลี่ยนสูตรนะครับคือเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนคิดค้นไปเรื่อยๆคิดค้นสูตรไหนอร่อยสุดก็จะเอาไว้ทำกินนะทุกคน อันนี้เดี๋ยวจะมีดราม่านะครับคือ พี่นุคุงกินเองนะครับก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าทำให้คนอื่นกินก็อาจจะแบบใส่ถุงมือหน่อยนะครับอันนี้พี่นุคุงล้างมือแล้วนะครับล้างมืออย่างสะอาดมากนะครับล้างประมาณหลายน้ำเหมือนกันครับหรือว่าจะใส่ผงชูรสเพิ่มก็ได้นะครับ โอเคนี่พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้นะครับ1 คืนแล้วพรุ่งนี้เช้านะครับพี่นุคุงจะมาทำการทอดนะครับแล้วก็มากินกันดูว่ามันจะกรอบขนาดไหนนะครับทุกคนเราไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน ตอนนี้นะฮะเราก็เอาหมูนะครับที่แช่ตู้เย็นไว้1 คืนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คือหมูเนี่ยแข็งมากเลยนะครับทุกคนดูดิ แต่มันจะมีน้ำไหลออกนะครับน่าจะเป็นน้ำมันนะครับดูดิเดี๋ยวพี่นุคุงจะมาทำการทอดนะครับแล้วมาดูว่ามันจะกรอบขนาดไหน คลิปนี้บอกเลยนะครับมีลุ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่นุคุงก็ทำเป็นครั้งแรกนะฮะทุกคนตอนแรกก็โม้ไปซะเยอะนะครับไม่รู้ว่าจะทำออกมาสวยเหมือนชื่อคลิปหรือเปล่านะครับหลายๆคนที่เข้ามาดูอาจจะเข้ามาดูจากชื่อคลิปและรูปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าของจริงเนี่ยจะน่ากินหรือเปล่านะครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวหมูอาจจะไหม้นะครับ ตอนนี้ช่วงรอหมูนะครับเราก็มาทำน้ำจิ้มนะครับเขาเรียกว่าน้ำจิ้มแจ่วนะครับ เป็นสูตรของใครของมันนะครับอันนี้คุณก็ใส่น้ำขามไปก่อนนะครับนี่เป็นน้ำมะขามที่แช่ไว้นะครับ นี่อยากเผ็ดขนาดไหนก็ใส่ไป ใส่ไปตามใจคนกินนะครับตามด้วยนะครับมะนาว คือแซ่บแน่นอนบอกเลยว่าแซ่บอ่ะมัวแต่ดูกล้องนะครับมะนาวก็ฝานผิดนะครับ ทำไมผักชีมันเหี่ยวจัง ก็พี่คุงซื้อมานานแล้วนะครับ จะมาใส่อย่างงู้นใส่อย่างนี้ผิดไม่ได้นะครับนี่มันเป็นสูตรของใครของมันนะฮะทุกคน ต้องบอกเลยว่าพี่นุคุงจะทำอาหารบ่อยนะครับก็เลยแบบว่ากะเอาไม่ต้องใส่เป็นช้อนก็ได้นะครับ เข้มข้น โอเค ตอนนี้นะฮะเรากลับมาดูหมูกันนะครับว่าหมูเราสุกหรือยังนะครับ เดี๋ยวเรามากลับดูส่วนหนังก่อนนะฮะทุกคน โหเริ่มกรอบเยอะแล้วนะทุกคนดูดิ คือมันก็ใกล้ได้แล้วนะสำหรับหนังนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับเหมือนจะมีปัญหานะครับทุกคนเหมือนแก๊สจะหมดนะฮะทุกคน ใช่หรือแก๊สจะหมดนะครับแก๊สหมดแล้วคือข้างล่างจะไม่ไหม้นะครับ คือเราต้องรีบกลับก่อนนะครับ แก๊สทำไมมาหมดตอนนี้นะครับโอ้โหพลาดเลย ตอนนี้นะครับทุกคนเราต้องทำการเปลี่ยนกระทะโดยด่วนนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม แก๊สหมด ตอนนี้นะครับหมูน่าจะพอแล้วนะครับเพราะว่านานกว่านี้เนื้ออาจจะแบบว่าไม่นุ่มนะครับเนื้ออาจจะแข็งนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ผมคิดว่าผมอยากกินเนื้อนุ่มๆหนังกรอบๆนะครับก็พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาลองหั่นดูนะครับว่าเนื้อเนี่ยกรอบขนาดไหนนะฮะทุกคน กรอบมากเลยดูทุกคน ได้ยินเสียงไหม มาดูหั่นการหั่นเลยนะว่าจะกรอบขนาดไหนนะครับ โหกรอบมากนะครับ โหเนื้อยังนุ่มอยู่เลยนะครับ ตามแบบที่พี่นุคุงนะครับคิดไว้นะครับคือ ข้างบนกรอบเนื้อนุ่มนะครับดูดิ บอกเลยว่ากรอบมาก เป็นครั้งแรกด้วยนะฮะทุกคน นี่เราบ้างไว้นะครับมันก็เลยแบบไม่ได้ยินเสียงดังมากเท่าไหร่ โหชิ้นคือแบบใหญ่มาก คือเนื้อเยอะมาก ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยนะครับหลังจากที่ทำการทอดนะครับคือนานมากแล้วก็ประสบปัญหานะครับแก๊สหมดด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างกว่าจะได้นะครับแล้วก็กว่าจะทำสำเร็จนะฮะทุกคนต้องช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่นุคุงเลยนะครับคลิปนี้ทำเพื่อทุกคนแล้วก็พี่นุคุงด้วยนะครับเพราะว่าเมนูนี้อยากกินเองนั่นเอง ก็เดี๋ยวมาดูหน้าตานะครับเมื่อกี้ก็ให้ดูหน้าตาแล้วคือมันดูกรอบมากนะฮะทุกคนดูดินี่นะครับคือกรอบมากนะครับ แต่พี่นุคุงเนี่ยใช้เนื้อเยอะมากเกินไปนะครับเลยทำให้มันหมูน้อยนะครับแต่เนื้อเยอะอีกอย่างหนึ่งก็คลิปนี้นะครับเป็นการทำครั้งแรกนะครับในการทำหมูกรอบเนี่ยใครที่สามารถทำได้กรอบเยอะกว่านี้ก็ลองแนะนำมานะครับตอนแรกเนี่ย <laughs> ผมก็โม้ไปซะเยอะเลยนะครับก็ทำได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะทุกคนวันนี้เราก็มีน้ำจิ้มมา2อย่างนะครับเป็นน้ำจิ้มไก่นะครับแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนที่ทำเองนะเป็นสูตรตัวเองด้วยแต่เราจะมาชิมกันเลยดีกว่าอดใจไม่ไหวแล้วนะฮะทุกคนคือแบบว่า เห็นแล้วก็อยากกินนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบความกรอบกันเลยนะครับทุกคน เอาชิ้นไหนดีนะ เอาชิ้นนี้ก่อนดีกว่าชิ้นเล็กๆดีกว่าแต่เนื้อเนี่ยโหดูดีทุกคน นี่นะฮะทุกคนดูดิคือมันกรอบมากแต่เนื้อเยอะไปหน่อยเดี๋ยวเราลองมาชิมน้ำจิ้มไก่กันก่อนนะครับ กรอบจริงๆความกรอบเนี่ยกรอบมากเนื้อเนี่ยฉ่ำมากนะทุกคนหลายๆคนนะครับอาจจะมีสูตรของตัวเองนะครับแต่ของพี่นุคุงเนี่ย ชอบเนื้อนุ่มๆนะครับแล้วก็มีหมูกรอบข้างบนนะครับ เยี่ยม เยี่ยม แป้งก็อร่อยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาน้ำจิ้มแจ่วที่พี่นุคุงทำเองดีกว่า นี่ครับ แต่ชิ้นนี้คือไม่กรอบมากนะครับแต่ชิ้นหน้าเนี่ยคือกรอบมากเพราะว่าชิ้นนี้ใหญ่นะครับ นี่นะฮะทุกคนคือน้ำจิ้มแบบเยิ้มเลยนะครับ นี่นะครับ เอาจริงๆคือกรอบมากนะครับแต่พี่นุคุงต้องระวังเพราะว่าดัดฟันด้วยนะฮะการกินนี่มันต้องระวังเดี๋ยวเหล็กจะหลุดนะครับหมอจะด่า คือรสชาติของหมูกรอบเนี่ยจะคล้ายกับแคบหมูนะครับแต่ไม่ได้กรอบขนาดแคบหมูนะแล้วจริงๆนะผมก็จะเอาให้กรอบใกล้ๆเคียงนะได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคละ เดี๋ยวนะครับจะให้ดูความข้นนะครับของน้ำจิ้มนะ ว่าข้นขนาดไหนนะฮะทุกคน คือข้นมากนะครับดูดิ โหคือมันข้นมากอะ นี่ เดี๋ยวเราจะลองมาหั่นชิ้นนี้ดูนะฮะเนี่ยดูดิ ว่ามันกรอบขนาดไหนเพราะว่าชิ้นนี้รู้สึกว่าจะกรอบกว่านะครับ นี่ คือชิ้นนี้น่าจะกรอบมากนะฮะทุกคนเพราะว่าชิ้นนี้หนามาก โหคือฟันพี่นุคุงก็ไม่ค่อยดีนะไม่ใช่แก่นะคือดัดฟัน คือกรอบมากแต่มันก็กัดนะครับเพราะมันแข็งนะครับ คือกรอบแล้วก็แข็งมากนะครับ ใครที่ดัดฟันน่าจะเข้าใจนะครับเอาจริงนะครับถ้าเราทอดให้กรอบเหมือนแคบหมูเนี่ย น่าจะกินง่ายกว่านี้นะครับแต่ถ้าคนทั่วไปเนี่ยกินได้นะครับแต่ถ้าคนดัดฟันก็ระวังหน่อยนะเพราะว่ามันกรอบจนแข็งเลยครับทุกคน เนื้อนี่นุ่ม กำลังดีเลย วันนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับแต่ก็ไม่ได้ดี 100% นะทุกคนคราวหน้านะครับเดี๋ยวพี่นุคุงจะลองสูตรใหม่นะครับอาจจะได้ดีกว่านี้นะ นุ่ม เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่นุคุงหน่อยนะเพราะพี่นุคุงเนี่ยช่วงนี้วิวน้อยมากนะครับก็ช่วยสนับสนุนกันหน่อยนะครับทุกคนแล้วก็อยากแนะนำวิธีทอดหรือว่าสูตรอื่นก็ลองคอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นุคุงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ